เช็คความเจ๋งขุมพลังว่าที่ 2023 Yaris Hybrid ในไทย ประสิทธิภาพดีกว่าที่คิด โค้ดส่วนลดในตำนาน ซื้อยาง 4 เส้น ลดทันที 1,500 บาท ทุกรุ่นทั้งร้าน ผ่อน 0% นาน 10 เดือนฟรี บริการติดตั้งถ่วงล้อ ตั้งศูนย์ เติมลมไนโตรเจน ที่ บี-ควิก และ ไทร์พลัส ทุกสาขาทั่วประเทศไทย ซื้อยางกด blackcircles.co.th เรื่องยางคลิกเดียวจบ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้ เราเคยรายงานข่าวเบื้องต้นแล้วว่า เว็บไซต์ autoindustriya.com และแหล่งข่าวบางส่วนระบุว่า All New Toyota Avanza และ All New Yaris จะติดตั้งขุมพลัง e-SMART Hybrid ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ทาง Daihatsu เป็นผู้พัฒนา หลักการทำงานของระบบ e-SMART Hybrid โดย Daihatsu นั้นจะคล้ายคลึงกับ Nissan e-Power กล่าวคือ เครื่องยนต์น้ำมันเบนซินจะเป็นตัวปั่นกำลังไฟฟ้าลงสู่แบตเตอรี่ แล้วกำลังไฟฟ้าจากแบตเตอรี่ถ่ายทอดเป็นพลังงานลงสู่มอเตอร์ไฟฟ้าอีกทอดหนึ่ง โดยมอเตอร์ไฟฟ้าจะเป็นตัวส่งกำลังลงสู่ล้อเป็นหลัก ผลลัพธ์ก็คือ ความกระฉับกระเฉงในขณะออกตัวจะโดดเด่นมาก และมีการขับขี่ที่สงบเงียบมากยิ่งขึ้นเมื่อเทียบกับรถเวอร์ชันน้ำมัน อย่างไรก็ตาม เทคโนโลยี e-Smart Hybrid จะติดตั้งลงใน Daihatsu Rocky SUV ขนาดเล็กความยาว 3.9 เมตรก่อนใครเพื่อน และเราก็มีข้อมูลด้านประสิทธิภาพขุมพลังตัวนี้ว่าจะประหยัดน้ำมันมากน้อยแค่ไหนกัน ข้อมูลอัตราสิ้นเปลือง Daihatsu Rocky e-Smart Hybrid รุ่นขับเคลื่อน 2 ล้อหน้า นำมาจากเว็บไซต์ creative311.com จากประเทศญี่ปุ่น ประการแรก ความประหยัดน้ำมันโดยเฉลี่ยทำได้ดีถึง 28.0 กิโลเมตรต่อลิตร ตามมาตรฐานการวัด WLTP ถ้าหากเทียบกับ SUV Hybrid ขนาดเล็ก ความยาวตัวถังไม่เกิน 4,300 มิลลิเมตร ขับเคลื่อน 2 ล้อหน้าด้วยกัน จะพบว่าอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงของ Rocky e-Smart Hybrid มีความประหยัดน้ำมันใกล้เคียงกับ Toyota Yaris Cross ขับเคลื่อน 2 ล้อ ที่มีอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยสูงสุด 30.8 กิโลเมตรต่อลิตร ตามมาตรฐาน WLTP ด้วยเช่นกัน จะพบว่าถึงแม้ Daihatsu Rocky e-Smart Hybrid จะมีมิติและน้ำหนักตัวถังเบากว่า Yaris Cross แต่เมื่อเทียบอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง กลับพบว่า Yaris Cross Hybrid ที่ญี่ปุ่น กลับประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงกว่า ยกเว้น Yaris Cross Hybrid ตัวท็อป จะมีอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงที่ใกล้เคียงกับ Rocky e-Smart Hybrid เพราะมีน้ำหนักตัวถังที่มากกว่าขึ้นตามออปชั่นที่ติดตั้งเพิ่มเติม แต่ขณะเดียวกัน ถ้านำ Rocky e-Smart ไปเทียบกับ Nissan Kicks e-Power จะพบว่าอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง Rocky e-Smart Hybrid กินขาด เพราะ Kicks e-Power มีอัตราบริโภคน้ำมันเฉลี่ย 21.6 กิโลเมตรต่อลิตร ขณะที่ Rocky e-Smart ประหยัดน้ำมันโดยเฉลี่ย 28.0 กิโลเมตรต่อลิตร สำหรับรายละเอียดทางเทคนิคเบื้องต้นของ Daihatsu Rocky e-Smart Hybrid คือ มันให้กำลังมากถึง 107 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 170 นิวตันเมตร ถ้าหากสังเกตให้ดี e-Smart Hybrid จะให้กำลังแรงม้าที่ใกล้เคียงกับ Vios 1.5 ลิตรพอสมควร แต่เลขแรงบิดถือว่าอยู่ในระดับเครื่องยนต์เบนซิน 1,800 ซีซีเลย ถ้า e-Smart Hybrid มาแทนที่เครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตรปกติในไทย คงไม่แปลกใจอะไรมากนัก แต่ต้องลุ้นกันว่า All New Yaris e-Smart Hybrid ถ้าผลิตในไทยแล้ว จะสามารถทำราคาอย่างไร เพราะเมื่อเราเช็คราคา Daihatsu Rocky e-Smart Hybrid ในประเทศญี่ปุ่น พบว่ามันกลับมีราคาที่ถูกกว่า Toyota Yaris Cross Hybrid เพียงแค่ 1-2 แสนเยนโดยเฉลี่ย หรือมีส่วนต่างสูงสุดราวประมาณ 50,000 กว่าบาทเท่านั้น ทั้งที่ Yaris Cross Hybrid มีขนาดตัวถังที่ใหญ่กว่า และโดยรวมก็จัดเป็นรถที่ดีกว่า Rocky e-Smart อีกด้วย น่าแปลกใจไม่น้อยเลยว่าทำไม พวกเขาถึงไม่สามารถกดราคา e-Smart Hybrid ให้ต่ำลงไปกว่านั้นได้ หากใครชื่นชอบข่าวสไตล์นี้ โปรด Subscribe ช่อง Kitsguy ขอบพระคุณอย่างสูงครับ